เหล็กที่ทำจะเคียวเนี่ยต้องทำจะขอบกอย่างเดียวกันครับ
ขอบกอย่างเดียว
เพราะทำไมถึงต้องเป็นขอบกครับ เหล็กที่หันมันคือจอบ หรือบ้านเฮาฮ้องขอบก เปิ้นเอาไปทำเคียว ทำไมเปิ้นเอาไปทำเคียว แล้วขอบก1อันจะสามารถทำเคียวได้กี่เล่มไผอยากรู้ต้องพอฮือจบนะครับ
ได้ยินเสียงตีเล็กแล้ว
ได้ยินแล้วเนาะ
เดี๋ยวพอพิธีกัน
ตัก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  อันนี้บ้านไผ่ฮะ
อ๋อนี่บ้านสลาตีเล็ก
โอ้ สลาตีเล็กจื่ออย่างฮะ
ชื่อว่าอัน ป้อหนานสนิท
ปนานสนิท
วันนาแดงเนอะ
วันนาแดงปนานสนิทนี่เป็นลูกไผ่ฮะ
อันนี้ ป้อหนานสนิทนี่ก็เป็นลูกอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่8
จ้ะ หมู่แปดสวัสดีครับ
ป้อหลวงนาค ป้อหลวงนาคป้อหลวงนาคเองนะมาเขียนมีด เรียบร้อยล่ะ
กี่เคนกี่มิดกี่ทีเทนนี่
ของเทน
เอาไปยังไงครับ
เอาไว้ลาบ
เด็ดแต่นะครับ
เอาไว้ลาบควาย เอา
โอ
ลาบควาย
้ โอ้
อันนี้
สวัสดีครับ
ได้มาเจอของจริงแล้ว ต้นตำรับเจ้าตำนานครับ
อาทิตย์ คนรูปรอ ซักบนอกเนี่ยชื่ออย่างนี้
อันเนี้ยตัวจริงเสียงจริง
จริง
อันเป็นหนานสนิทวรรณแดง
พี่นานสนิทวรรณแดงเป็น
กีถาเป็นลูกไผ่เนี่ยเป็นลูกปหลวงนาค
ครับ
วรรณแดง อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าไผ่หมู่ 8นะ
ครับ
อันที่เราฟังเมื่อกี้
อ๋อ ครับ
นะครับเนาะ แล้วก็เปิ้นก็ได้ตำหานี่มาจากตั้งแต่ปะอุ้ยปะมอนเปิ้นนะครับ
เจนอุ้ยเจนมอน
ครับ เดี๋ยวไอ้เรื่องรายละเอียดความเป็นมานี่ต้องถามพี่หนาน
ครับครับ
เนาะ ว่า ต้นตระกูลเก้าเงาเป็นแต่เนี่ยจะเป็นตีเล็กกันมาเนี่ยใครเป็นคนเริ่มแรกเริ่มทีก่อน
ครับ
เนาะ
อ๋อครับ
อันนี้หลานเป็นผู้ดี
ครับ
เนาะเดี๋ยวเอาเชิญอัน
ครับ
ปีกัน2015ได้สัมภาษณ์เนาะ
ครับ
ได้สัมภาษณ์
ขอบคุณอาทิตย์ครับ
พี่หนาน นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ปกติตีเป็นนานมันจะตีมีดเนี่ยมันจะถอดเสื้อแล้วเนาะ
ถอด
เสื้อตึ้มใส่เนาะ
มันฮ้อน
มันฮ้อน
อยู่กับไฟมันอยู่กับไฟ
มันอยู่กับไฟเนาะโอ้แต่กำเดียวจะขออนุญาตให้ใส่เสื้อครับเพราะว่ามันจะได้ใส่ไม้เนาะ เป็นนานตีมาเมื่อหรือยังเนี่ย
ปีนี้เป็นปีที่50
ปีที่50เพราะนั้นตอนตีครั้งแรกนี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ11
11โอ้ตัวน้อยๆอยู่เนาะ
น้อยอยู่
แล้วใครเป็นคนสอนคนแรกครับ
เปิ้นเป็นตา
เป็นตา ชื่อตาอย่างครับ
ตานวล
ตานวล ตานวลอยู่บ้านไหน
พ่อหลวงนวลบ้านป่าไผ่
พ่อหลวงนวลบ้านประไพ
ครับ
อ๋อ
ตานวลป่าไผ่นวลเล็กนะครับ
ครับคน
พ่อหลวงพิพัฒน์เขานั่น
อ๋อ แล้วตอนนั้นมันตีที่ไหนอ่ะ
ตีบ้านที่ไหนฮะกะ
ตีไหนเขาอยู่ฮะนะอ๋อปะหลวงโน้นอยู่ตั้งห้านี่นะ
อยู่ตั้งหัน
อ๋อแล้วก็เลยตั้งแต่หันมา ก็เลยมาตีเล็กตั้งแต่มาเรื่อยๆครับ
แกเอาไปอยู่ตัวเลย แกเอาไปอยู่หันนอนหันฝึกหัน
ฝึกหันเลย
ไปเอาไปใจฮะโหเสาสำเคี้ยวจะช่วยมั้งกะ
ครับ อ๋อ
นะ จนเปิ้นตาย
ครับ
นะอยู่ก็เปิ้นหันได้ความหู้ก็เปิ้น
ครับ
โดยที่เปิ้นไม่ได้สอนแต่
ครับ
วิชานี้มันมีทฤษฎี
ครับ
มันต้อง ศึกษาโดยความสนใจ ครูภาคลักจำมาพออย่างเดียวพอจนจำ
อ๋อ ครับ
เนี่ย
สมัยตัวเนื้ออ่อนนั่นตอนนี้ตีครั้งแรกนี่ตีอะไรอย่าง
สีเขียว
ตีเขียว
ครับ
ใจเล็กอะไรอย่างครับ
แต่เล็กขบก
ขอบก
จอบเก่าๆเนี่ยไงบกเก่าเนี่ย
ครับ กะ
นี่
อ๋อ
เอามาตัด นี่เป็นโซนหูของมัน
ครับ
นี่ เอามาตัดเสร็จแล้วเอามายืด
เอามายืด
เหล็ก
ยืดแฮม
ยืดถึงมันได้เขียวขนาดนี้กะ
ครับ
นี่
อ๋อมันได้ขนาดนี้
เขียวเห็นนี่มาจากเหล็กอันนี้
ครับ ครับ
นี่
จากตัวนี้
จากตัวนี้
มาเป็นตัวนี้
มาเป็นตัวนี้
อ๋อ จากเล็กตัวเนี้ยมาเป็นเคี้ยวตัวเนี้ย โอ้โหใช้เวลาเมินก็เข้ากว่าจะได้เป็นเคี้ยว
ครึ่งชั่วโมง
จนมาถึงเกินชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงได้ถึงสำเร็จไปอีก
โอ้อันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งเลยนะเกินชั่วโมง
ยังไม่ได้ตบแต่งเลย ครึ่งชั่วโมง
โอ้ละปีนันนิด ตีอย่างพ้องถึงวันนี้ครับ
สมมติจะ ถ้ารักก็จะคือตีเขียว
ตีเขียว
เอกเขียว
เอกเขียว
แล้วงานนี้เป็นงานซ่อม
งานซ่อม งานซ่อมนี่ก็คืออันนี้เป็นมีดเนาะ
เป็นมีด
อันนี้มีดนี่ซ่อมทั่วไปได้เลย
มีดที่ถ้ามันหมดคงเอามาซ่อม
อ๋อแล้วคิดเทนแต่ใดอ่ะ
เทละ60 บาท
60 บาท ซ่อมนี่กำเดียวอ่ะกันเนาะ
โอ้ใจเวลากะ
ใช้เวลากะ
ทุกอย่างต้องใช้เวลาบัดต่ำกว่าชั่วโมงสักอย่าง
โอ้
นะขึ้นรูปก็เกินชั่วโมง
ครับ
ว่าเอามาตบแต่งขึ้นรูปไหมเนาะ
ครับ
เอามาตบแต่งนี่แหม นะสำเร็จแล้ว1 ชั่วโมง
แล้วก็ วันหนึ่งตีเคี้ยวได้กี่เทน
เคี้ยวนี่
กี่เล่ม
ประมาณท่มก่อนมันทีน้ำเดี๋ยวมันได้บันักแล้วนี่เฮาตีกับเคี้ยวได้ประมาณ7-8 อันได้อยู่
7-8 อันในวันหนึ่งนี่นะครับเปิ้ลมาครับจูตีเลยกะ
มีออเดอร์
ออเดอร์เลย โอ
นะเคี้ยวนี่บะเคลื่อน
้ละ บ่เคลื่อนเลยเนาะ
มามีเคลื่อนออเดอร์ข้ามปี
ดู ครับ
นี่นะ
ครับอ๋อ
มีแต่คือเอาหมด
เคี้ยวนี่นะ
ดังที่สุด ดีที่สุด
ถ้ามีกาก็
บะมี
อ๋อ
เพราะ ถ้าไปด่านใส่กา ใครไปเห็นแบบ
ก็นึกแล้วก็ถ้าสมมติลูกก้าซื้อไปแล้ว
เขาถึงหู้
เขาถึงหู้บ่
เขาถึงหู้ว่าเป็นเจ้าฝีมือเจ้านี่บ่เหมือนไผ
อ๋อบ่เหมือนไผบ่เหมือนตรงไหนอ๋อ
บ่เหมือนตรงรูปทรงมัน
รูปทรงมัน อ๋อ
ทรงของเขาจะเป็นทรงอย่างนี้
ครับ
ตะเปิบ
ครับ อันนี้ทรงของคนอื่น
นี่ทรงคนอื่น แล้วทรงของพี่หนานี่เป็นทรงนี้นี่ทรงประไพดั้งเดิม
ครับ แต่เก้าแต่เดิม
แบบเดิมทรงนี้
ทรงนี้เลย
นี่เขามาเลียนแบบ
อ๋อนี่มาเลียนแบบ
มาเลียนแบบแล้วเปิมใหญ่
ครับ
นี่ตัวนี้ไม่ใหญ่
ครับ
นะแล้วมันเกี่ยวเลยบ่ม่วน
ครับ อ๋อมันอยู่ตอนนี้เทคนิคตอนนี้เนาะ
เทคนิคอยู่ที่รูปทรง
ครับ
อยู่ที่รูปทรงหนึ่ง
ครับ
เนี่ย
อ๋อตอนนี้ ถ้าเทียบกันเนาะ
เทียบกันมันจะตรงนี้มันจะแบน
แบน
มันจะแบนเลยเพื่อน
ครับ อันนี้ลูก้าบอกเป็นหนานคนเดียวเลยก็ว่าต้องเอาทรงแบบนี้หรือว่า
เขาตีไปเขาถึงติดตลาดเขาถึงมาสั่งทรงเนี่ย
ครับ
ห้ามเปลี่ยนทรง
ห้ามเปลี่ยนทรงเขาถึงบอกเลย โอ้
ถ้าว่องเขาก็ดึงเหมา
ครับ ดูขนาดนั้นเลย
ทรงนี้
ครับ
50 ปีตีทรงเนี่ย
แล้วขายอันตรายอ๋อ
อันละ200 บาท
รวมถึงด้ามเลย
รวมถึงด้าม
ใส่ด้ามเรียบร้อย
ใส่ด้ามเรียบร้อยพร้อมใช้
ครับ
200 บาท
200 บาท
นี่
มีการตีนี่มีอุปกรณ์อย่างพอครับพี่หนาน
มีค้อนมีกีม
มีค้อนมีกีม
มีฐานคือตัวลัง
ค้อนนี่เอาไว้ตุ๊บ
เอาไว้ตุ๊บ
ตุ๊บคือมันแบนๆตามพื้นรูป
ตุ๊บเล็กนะกะ
แล้วมันยังมีสองอันเนี่ยค้อนน้อยกับค้อนใหญ่เนี่ย
มันต้องเอาใหญ่ก่อน
เอาใหญ่ก่อน
ถ้างานหนักก็ต้องเอาของหนักหน่อย
ครับ
ถ้าวันนี้ก็เบาก็เริ่มซ่อมมันก็เบาๆไป
อ๋อเบาๆไป
ไหลเนื้อ ตัวนี้ไว้ไหลเนื้อมัน
ไหลอ๋อไหลคือมันได้เข้าตีเข้ารูปร้อย
คือมันเป็นมุ้งอ่ะ
อ๋อเป็นโม่งไง
ถ้าว่าเอาค้อนใหญ่อย่างเดียวมันจะเป็นคืนมันจะเป็นรอยค้อน
อ๋อ
เราต้องเอาตัวน้อยนี่เข้าไปคนไหลคือมันตบแต่ง
ครับ
<coughs> พอเป็นงานเบาแล้วดูต่อสุดท้ายเนี่ย
อ๋อครับแล้วอันนี้มีเล็กเป็นเล็กอย่างผมนี่เล็กคือเล็กอย่างครับ
นี่เล็กแหนบ
แหนบเอาไว้
เอาไว้กีมอ่ะ
เอาไว้กีมกีบ
นี่กีบกีบแบบมีขายแต่ทำเอง
ครับทำเองอ๋อนี่ทำเองเฉพาะ
นี่ทำเองโดยเฉพาะ
แล้วอันนี้อุปกรณ์ผมหันอุปกรณ์นี่ประเดี๋ยวนี้ใจเครื่องเป่าแล้วเนาะ
ใจเครื่องเป่า
เครื่องเป่าแล้วตัวนี้เตารุ่นเดิมเลยก็ครับ
นี่ลักษณะเดิม
ลักษณะเดิม เพียงแต่ว่าเพิ่มเตาเข้ามา
เพิ่มตัวนี้มันได้เปลี่ยนจากตัวนี้
อ๋อล้าน
เตา
อ๋อเตาเข้ามาพ่น
คนมันเปลี่ยนเตา
ครับแล้วเตาเนี่ยยังมีอยู่ก่อน
บ้านลุงซักก็มีหู้ออกมาเป็น20 ปีแล้วเนี่ย
โอ้บ้านลุงซักไหน
บ้านลุงซัก ประจันเนี่ย มาเป็นน้อยซักนะกะ
อ๋อกะ เล็กตีทำจะเคียวเนี่ยต้องทำจะขอบกอย่างเดียวกะ
ขอบกอย่างเดียว
เพราะทำไมถึงต้องเป็นขอบก
ขอบกนี่มันจะเป็นประเภทแข็งและเหนียว
แข็งเหนียว
แข็งเหนียว
ยี่ห้ออะไรอย่างก็ได้
ยี่ห้อต้องการจะเคอย่างเดียว
จะเข้อย่างเดียว คอเป็นเก่าหรือใหม่
เก่า
ต้องเก่า
ของเอาของเก่าเอามารีไซเคิล
ใหม่นี่บ่ได้เลย
ใหม่มาได้แปลงบ่คุ้ม
แปลง บ่คุ้ม
เอาของรีไซเคิลที่เป็นใจมันได้ละ
เดี๋ยวผมขอดู อันนี้เล็ก
นี่
แล้วซื้อมาอันตรายอ๋อ
ซื้อไปกิโล
กิโลต่อไหนครับ
20 บาท
อ๋อแล้วปีหนานไปซื้อที่ไหน
ที่ร้านวิระรีไซเคิลนี่ไง
อ๋อไปถามซื้อนี่เลยเนาะ
พอถึงคัดยังว่า
ค่าเทอเรียบร้อยกิโลต่อไหนซื้อมา
กิโล20 บาท
กิโล3 บาท และอันหนึ่งนี่ทำได้กี่อย่างอ่ะกี่อัน
ประมาณ10 อัน
เคียวนี่เป็นห้องว่าอย่างอันหรือเล่ม
เคียวเป็นเล่มไง
เคียวได้
เคียวเป็นด้ามเป็นเล่ม
ครับได้10 เล่ม ขอนี้นะจาก20 บาทขยายไปเป็นแหม10 เล่ม ตกเล่มอยู่200ก็เท่ากับ 2,000
2,000
20 บาทไปเป็น 2,000 ปอเล่งครับปอเล่งครับสวัสดีครับ
<laughs>
โอ้รายได้ดีขนาด โอ้จากต้นเนาะ ต้นละ 20 บาท
ก็เอา ของที่มันมีค่า
โอ
เนาะเอาขึ้นมาแล้วเอามา
้
โบกกับฝีมือ
ครับ
โบกกับ ความสามารถวิชาเราเรียนมาเนี่ย
ครับ โอ้อีกปึงอันนี้หูแล้วครับขอบกที่มันหายนะเขาว่าจะลากเข้าไป <laughs> ต้องขอบกตาจระเข้เนาะ
<laughs> ตาจระเข้อย่างเดียว
โอ้อันนี้ผมกล้ามาหูแต่นั่นแหละ
ถ้าเป็นกาตา กาจ้างมันนี่มันจะแข็งเตาเล็กแน่มันแข็งเปาะ
ครับ
เวลาแปะเคี้ยวไปแล้วมันจะเวลาเกี่ยวชีไม่หักหมดเพราะมันแข็งเกิน
อ๋อแข็งเกิน ครับ
แล้วนี่มันแข็งเหนียว
แข็งเหนียว
ของจระเข้นี่นะ
ครับ สุดยอดของเหล็ก
ขุดยอดของปุ่นคือว่าใจกับ ดินเนี่ยมันมาบ้างมันหักอ่ะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างอื่นมันจะหักอย่าโดน นี่แกมันเกิดมันแข็งเตาเล็กเนี่ย
ครับ
มันจะบินมันจะหัก
อ๋อถ้าเหล็กแหนบนี่มันจะบินจะหักเนาะเหมือนมีดนั่นนะ
มันแข็งเปาะ มันแข็งกระด้างแข็งเปาะ
อ๋อแข็งเปาะ อันนี้มันแข็งเหนียว
นี่มันแข็งเหนียว
อันบกดินน่ะเนาะ
นะ
โอ้มันผ่านสมรภูมิมานับ บอกว่ากี่หมื่นครั้งเนาะกว่ามันจะนี่เนาะ
บุโท
กว่ามันจะบินนี่เนาะ บก
<laughs> นะ
ในบกนาบกสวนนะเป็นปั้นเป็นปั้น
ก่อนมันก็ยาวเพ่กันกะมันก็หุ่นไป
เมื่อก่อนมันยาวเฮ้เนาะ
มันก็หุ่นไปหุ่นไปหังก็
โอ้อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมกำลังฮู้ว่าการจะต้องตีเคี้ยวนี่นะจะต้องใจขอบกของตาจระเข้เตาอันและก็เป็นของเก่าเตาอัน
ของเก่า ของใหม่ก็ได้แต่ต้นทุนมันสูง
มันสูง
200-300แล้ว
ครับ
มันบ่คุ้ม
บะคุ้มเนาะ โอ้และแสดงว่าตีเคี้ยวด้วยคอบก มาตั้งแต่ละอ่อนละ
ตั้งแต่เริ่มตีเล็กมันก็
พอหลวงโน้มก็เลยบอกว่าเฮ้ยใจ ยี่ห้อนี้
มันตึงก่อนมันมียี่ห้อเดียว
ยี่ห้อเดียว
คือยี่ห้อกาจะเคอย่างเดียวนั่นสมัยก่อน้
โอ ครับ ดู
นะ2513ไปเห็นตีเหล็กอ่ะ
2513ไอ้ที่ตอนนี้ เอา
63อ่ะ
63มาดู
50 ปีอ่ะ
50 ปี
50 ปีดู
นะ
แล้วมีอุปกรณ์อย่างแหมก็
มีแต่เอี้ย
มีตีเนาะ
บ่มีอย่างอ่ะ
อันนี้นี่น้ำถึงทำไมต้องมีสองอัน
นี่น้ำมัน
นี่น้ำมันอย่างครับ
โซล่าน้ำมัน เครื่องเก่านั่นกะ
เอาไว้สำหรับอย่าง
เอาไว้จุบเขียวกับจุบหมุย
อ๋อ
นี่
เอาไว้จุบเคียวกับจุบหมุยทำไมถึงต้องจุบ
จุบสองอันนี่เพราะว่า น้ำมันนี่มันจะเป็นการระบายความร้อนมันจะ ลงปุ๊บเย็นเลยมันใจ
ครับ
ไม่ทำให้เล็กนี่เหนียวผมน้อย
อ๋อเหนียวเห็นหน่อย รถใจมาเมินเลยกะครับ
เหมือนแล้วไง
ตั้งแต่ละอ่อนเลย
พัฒนามาได้ประมาณสัก30 ปี
หูได้ฮือว่าทำฮือเหนียว
เพราะว่าคนที่เปิดไป เปิดเคยไปที่สุโข เปิดหันสุโขมาเปิดเลยมาแนะนำ
อ๋อ ครับ อ๋อเลยมาแนะนำเป็นนาน
แนะนำก็เลยเอามาทดลอง
ครับ
รู้สึกว่ามันดี
ครับ
นะก็เลยเอาแบ่งเป็นสองอย่าง
ครับ
ถ้าไปจุ่มมีดจุ่มอย่างตัวใจตัวเพะ
อ๋อถ้าจุบบิด
ใจน้ำ
ครับใช้น้ำอย่างเดียว
ใจน้ำอย่างเดียวตกใจฝีมือหน่อย
ฝีมือหน่อย
เผาบะจับมันก็ลัน
ครับ
นะ
เอาเมื่อกี้ลั่น
ไม่หักไปเลยหักออกเลยกะ
ลั่นนี่ ฮักไปเลยมึงเหรอ
หักไปเลยกะ
ถ้าความห้อนมาได้ตีหรือห้อนเกไป
ห้อนเกินก็หัก
แค่เกินก็ฮัก
ถ้าห้อนบ่ได้ตีก็อ่อน
ก็อ่อนอ๋อ
ต้องพอดีของมัน
ครับแล้วอันนี้ต้องใจประสบการณ์มันก็ครับ
ต้องใจประสบการณ์
หั่นเล็กที่มันแดงแดงต้องหู้อ๋อตอนนี้พอดีอะไรเนาะ
ต้องหัวพอดีพอดีนะ
ครับ โอ้
นะเวลา
ผมก็นึกว่าใจอย่างอื่นนะที่ใจสายตาประสบการณ์หั่นเลยแต่เนาะ
ต้องหัน
บัดใจว่าเอามือไปจี้ว่าห้อนห้อนนี่เนาะ
<laughs> มือโซกพอดีกะ
<laughs> มือสูงพอดีอ๋ออันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนโตที่ประสบการณ์แต่โอ้ถ้าคนจะเอาเคียวมาตีหรือมาซื้อเนี่ยใช้เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างกับพี่หนาน่ะ
นั่นเลย 087
087
656
656
9556
9556ติดต่อมาได้เลย
ติดต่อมาได้เลย
ตลอด24 ชั่วโมง
ตลอด <laughs> ส่งมาวันไงว่า
<laughs> เอา มาวันเอามาวันเนาะ
8 โมง8 โมง
ถ้าโทรมาตอนดึกๆเดี๋ยวมีคนสงสัยเนาะ
5 โมงแรง
<laughs>
เดี๋ยวอีปี้ไปสงสัย
นะ
เพราะนั้นโทรมาตอนที่เมื่อวันเนี่ยเนาะ
<laughs>
เมื่อเจ้า ติดต่อได้ใครได้เคี้ยวขนาดรุ่นไหนกี่เทนนี่ตัวเนาะ อยากได้แบบไหน อ๋อ พี่หนาน
ฮะ
ต้องใจทานอะของอย่างอะ
ทานในสมัยใจขมใจไม่หัก
ไม่ฮักกะ เพราะเป็นได้ถึงต้องใจไม่ฮักครับ
ไม่หักนี่มันบัดซ่อมเป็นทานหนึ่งมันบัดซ่อม
ปลาซ่อมนี่หมายความว่าอะไรฮะ
บัดซ่อมคือมันมีขี้เต้า
มันบ่มีขี้เต้า
แต่เดี๋ยวนี้มันมีเลยจะไปตรงใจไม่ตามรักแต่ใจไม่หัก
ครับ
แล้วความร้อนมันดีด้วยความร้อนมันจะร้อนความร้อนมันจะสูงกว่า
อ๋อ
ทานอย่างนี้
ครับอันนี้ก็เป็นทานทั่วไปนี่ก็นี่
อันนี้ทานทั่วไป
ทานทั่วไป
หายาก เพราะไม่หักนี่ มันจะเป็นไม้ที่เปิ้นบ่มาแปลงโลกัน
ครับ เอาจาหมูมาพอการตีเหล็ก โดยปีหนานสนิทวรรณแดง ช่างตีเหล็กของบ้านประไพหมู่ที่ 8 ตำบลแจ้จ้าง อำเภอสันกำแพง ขอบคุณปีหนานนักๆที่ได้ให้ความรู้นะครับ เพื่อแผ่ไปถึงเจ้าหมู่ด้วยได้ฮู้ได้หันว่าการตีเหล็กมันใช้เหล็กอะไรอย่างเนาะ เพราะอันใดถึงต้องใช้เหล็กอันนั้นนี่นะครับ อันนี้ก็ได้ฮู้ได้หันให้รับทราบพร้อมกับผมเนาะขอบคุณปีหนานนักนักๆเลยครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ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 